ดูสายซุ่มครับสายซุ่มสายซุ่ม โอ้ยซุ่มซุ่มซุ่มนี่เป้าหมายอยู่นี่ครับเป้าหมายอยู่นี่ ซุ่มนิ่งเลยซุ่มนิ่งเลยซุ่มนิ่งเลย เป้าหมายว่าไงเป้าหมายว่าไงเป้าหมาย เป้าหมายยังไม่รู้ตัวครับดูเป้าหมายจะโดนซุ่มหรือเปล่าโดนหรือเปล่าเดินไปแล้วเดินไปแล้วโดนไหมโดนไหม มาแล้วปั๊ม เฮ้ยหยุดหยุดหยุด หยุดหยุดเลยหยุดเลยหยุด ไม่บื้อไม่บื้อมายิงอ่ะไปเลยมึง เฮ้ย ไปอย่าไปรอบเขา ไปเลยอ้วน อย่าไปรอบเขาอย่าไปรอบเขาลูกอย่าไปรอบเขา โอเคไหม อย่าไปรอบเขาอย่าไปรอบเขา โอเคไม่บื้อลูก ไม่บื้อไม่บื้อแล้วไม่บื้อแล้วไม่บื้อแล้ว ไม่บื้อแล้วไม่บื้อแล้วไม่อย่ารอบกันอย่ารอบกัน ดูสายซุ่มครับสายซุ่มสายซุ่ม โอ้ยซุ่มซุ่มซุ่มนี่เป้าหมายอยู่นี่ครับเป้าหมายอยู่นี่ ซุ่มนิ่งเลยซุ่มนิ่งเลยซุ่มนิ่งเลย เป้าหมายว่าไงเป้าหมายว่าไงเป้าหมาย เป้าหมายยังไม่รู้ตัวครับดูเป้าหมายจะโดนซุ่มหรือเปล่าโดนหรือเปล่าเดินไปแล้วเดินไปแล้วโดนไหมโดนไหม มาแล้วปั๊ม เฮ้ยหยุดหยุดหยุด หยุดหยุดเลยหยุดเลยหยุด ไม่บื้อไม่บื้อมายิงอ่ะไปเลยมึง เฮ้ย ไปอย่าไปรอบเขา ไปเลยอ้วน อย่าไปรอบเขาอย่าไปรอบเขาลูกอย่าไปรอบเขา โอเคไหม อย่าไปรอบเขาอย่าไปรอบเขา โอเคไม่บื้อลูก ไม่บื้อไม่บื้อแล้วไม่บื้อแล้วไม่บื้อแล้ว ไม่บื้อแล้วไม่บื้อแล้วไม่อย่ารบกันอย่ารบกัน